รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดย อินทรีย์ชีวพันธ์ คีโตเมียม นาโนอลิซิเตอร์ และนิวทรีคอปให้การสนับสนุนในการเผยแผ่ช่วยเหลือเกษตรกรโดยดรเกษมสร้อยทอง รักษาโรคเชื้อราไฟทอปธอร่า เชื้อราแอนแทรคโนสในต้นทุเรียนใบเหลืองต้นโทรมกลับมาฟื้นคืนดีดังเดิม ร้านป๋อมบางลักจำหน่ายเสื้อผ้ารองเท้าเด็กนักเรียนเสื้อผ้าวัยรุ่นเสื้อผ้าแฟชั่นชนิดต่างๆทั้งปลีกและส่ง ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง แปด หนึ่ง สาม สี่ ทั้งปลีกและส่ง
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีครับ รายการเส้นทางเศรษฐีช่วงหมอพืชเกษตรเงินล้านกับกระผมสายชนเคหธรรมผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผอ.สี่ภาคภาคอีสานของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนวันนี้นะครับกับ การที่เป็นผู้นำเสนอ สาระดีเกี่ยวกับเรื่องในการจัดแปลงปลูกเรื่องการรักษาโรคพืชวันนี้ได้รับความภาคภูมิใจอีกหนึ่งระดับนะครับเราได้นำพา ทีมงานที่มีประสบการณ์นะครับในด้านของการจัดแปลงปลูกนะครับและยกพลกองถ่ายโดยหนังสือพิมพ์สยามชนและบรรณาธิการพร้อมสมาชิกที่เป็นคณะทีมถ่ายทำนะครับลงแปลงพื้นที่เขตเขื่อนขุนด่านตราการชนครับขออธิบายถึงเรื่องการจัดแปลงปลูกในเขตพื้นที่นะครับเนื่องจากพื้นที่นี้อีกหนึ่งแปลงจำนวนสิบกว่าไร่นะครับทุเรียนในเขตพื้นที่มีปลูกให้เห็นอยู่เป็นจำนวนมากและหลายๆแปลงแต่สำหรับแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ยกร่องปั้นโคกเพิ่มนะครับและช่วงนี้อยู่ในช่วงของการวางระบบน้ำโดยทีมงานของผมสายชนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงนำเนื้อหาสาระและเก็บภาพกับการปฏิบัติงานกลุ่มเกษตรกรและผู้ติดตามชมรายการนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกทางไทยทีวีสีช่องห้าอยู่ในขณะนี้นะครับที่นี่เป็นพื้นที่ที่ได้รับการประสานนะครับจากการที่ได้ชมรายการเส้นทางเศรษฐีและได้ประสานติดต่อทีมงานของผมนะครับให้เข้ามาพื้นที่จัดแปลงปลูกที่เห็นอยู่ขณะนี้คือรถนะครับที่เป็นรถเล็กจะลำเลียงดินที่นำไปวางเป็นโคกให้กับจุด mark นะครับเพื่อที่ว่าจะตั้งเป็นโคกสำหรับในการปลูกทุเรียนสาเหตุที่นี่ปั้นโคก มีที่มาที่ไปครับเนื่องจากว่าชาวสวนที่เป็นเจ้าของสวนนะครับเจ้าของแปลงนั้นเห็นว่าพื้นที่ยกล่องแล้วมีน้ำอยู่ข้างเคียงเพราะฉะนั้นเราต้องปั้นโคกให้มีความสูงมากกว่ากำหนดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับวางโคกให้เป็นรูปร่างลักษณะเป็นฐานกว้างนะครับแผ่ขยายใช้รถแมคโครเล็กเคล้าทำให้เป็นรูปทรงลักษณะนี้ทำแบบนี้เพื่อที่ว่าจะป้องกันระบบเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าในระยะอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้านะครับ ทำให้ทุเรียนมีการแตกตัวได้ดีในระบบรากที่เป็นรากฝอยนะครับให้เขาอยู่เพียงแค่ชั้นบนส่วนรากแก้วและรากยึดโยงให้ลงดิ่งสู่ชั้นล่างความลึกประมาณสองเมตรห้าสิบเซน ยาวสุดนะครับท่อ พี วี ซี ในการวางระดับน้ำนะครับน้ำที่เราใช้เป็นเมนเขาเรียกเมนซอยขนาดหนึ่งนิ้วขึ้นปรับระดับรีดน้ำอีกหกหุนหัวสปริงเกอร์ชุดแรกจะใช้เป็นหัวผ่าซีกเดียวโดยใช้รัศมีของการยิงน้ำเข้าโคนเพื่อให้มีการเจริญเติบโตและเร็วขึ้นในด้านของการพัฒนาตัวช่วงที่เริ่มปลูกนะครับความสูงของท่อ พี วี ซี จะต้องสูงไล่เลี่ยกับระดับของโคกที่ปั้นความสูงของท่อ พี วี ซี จะใช้อยู่ที่สูตร ห้าสิบเซนติเมตร หกสิบเซนติเมตรนะครับของท่อรีดหกหุนระยะความห่างจะอยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร ถ้าทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีจะขยับท่อเพื่อให้รัศมีของสปริงเกอร์ในช่วงที่เราเปลี่ยนเป็นสปริงเกอร์ให้มีการครอบคลุมในระดับน้ำนะครับรับรองพื้นที่ที่นี่นะครับในการวางดินในการเคล้าดินในการชักล่องนะครับทุเรียนที่นี่จะมีวิวัฒนาการที่ดีและแผ่ทรงพุ่มได้ดีกว่าในหลายๆแปลงนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับจากจำนวนที่เราและทีมงานได้จัดแปลงปลูกมามากกว่า สามสิบ แปลงนะครับที่นี่อีกหนึ่งแปลงที่มีการวิวัฒนาการแตกต่างจากทุกๆแปลงที่ผ่านมาทุกๆแปลงที่ผ่านมาจะเป็นแปลงเต็มนะครับจะเป็นเนื้อที่เต็มที่นี่ไม่ใช่เป็นผืนเดียวแต่เป็นพื้นที่ที่ยกล่องปลูกมะพร้าวน้ำหอมมาก่อนนะครับและปรับระดับพื้นที่ให้มาเป็นแปลงทุเรียนจึงเป็นรูปร่างลักษณะนี้นะครับนี่คือการวางสูตรที่เข้ากับกระบวนการในด้านของการรีดน้ำทำให้น้ำแรงขึ้นทำให้น้ำที่ออกจากหัวสปริงเกอร์มีการแผ่ขยายในระดับที่กว้างขึ้นอัตราความแรงของมอเตอร์จะต้องอ่านอยู่ที่วัดค่าของโมเลกุลของน้ำว่าอยู่ในโมเลกุลที่มีขนาดคุณค่าเท่าไหร่ หัวสปริงเกอร์ในแต่ละล่องมีจำนวนทั้งหมดกี่โคกที่เราปั้นไว้สปริงเกอร์หนึ่งโคกสองหัวจะมีแรงดันน้ำที่เท่าไหร่จะต้องเริ่มจากการคำนวณค่าของการติดตั้งไดที่เป็นกำลังส่งนะครับวันนี้กับการที่เราดำเนินรายการมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วจึงนำภาพจากแปลงที่เป็นแปลงยกล่องที่มีน้ำล้อมรอบแบบนี้ ให้กับท่านผู้ชมได้ชม อีกหนึ่งแปลงครับเพื่อจะได้ศึกษานำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการจัดแปลงปลูกกับเจ้าของแปลงที่สนใจอยากจะให้ทีมงานของสายชนเข้าไปจัดปลูกในเขตพื้นที่จังหวัดต่างๆทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจที่ผมเคยพูดไว้ทุเรียนเป็นพืชที่ให้ผลผลิตแล้วสร้างฐานะความมั่นคงให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนเป็นแปลงใหญ่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้การจัดแปลงปลูกในเขตพื้นที่ที่เรานำมาเป็นสาระประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับนี่คือภาพลักษณ์ความเป็นจริงกับพื้นที่แปลงจริงกับการปฏิบัติงานจริงๆกับทีมงาน หมอพืชเกษตรเงินล้านโดยผมสายชนเคอาธรรมชมและ ดูรายละเอียดในช่วงต่อไปครับ เมื่อเราใช้รถหกล้อเล็กนะครับวางดินที่เป็นโคกแล้วนะฮะเราก็จะใช้รถแมคโครเล็กนะครับที่เป็น background ด้านหลัง นะฮะในการขุด วางท่อที่เป็น main soil นะครับให้กับ ต้นพืชนะครับต้นทุเรียนของเรา และจะมีการ ปั้นโดยการใช้ผานนะครับแยงแล้วขุด ให้ลึกลงเพื่อที่จะให้ดินนั้นร่วนซุยมากขึ้นนะครับ นี่คือหลักในการพัฒนาในการปรับในการวางโคกนะครับสร้างให้โคกที่ปั้นนั้นมีความร่วนซุยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงยืนยันและการันตีได้เลยว่า ในการจัดนะครับในการวางในการปรับ ในแต่ละขั้นตอนนะครับทุกๆขั้นตอนมันเป็นการเริ่มต้นที่ก้าวขึ้นตามลำดับทุกกระบวนการนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับในการสร้างสวนทุเรียนจะต้องเริ่มต้นด้วยการลงทุน เมื่อสมบูรณ์เสร็จสิ้นในการปลูกแล้วก็จะต้องดูแลรักษาเหมือนกับเลี้ยงลูกอ่อนหรือเด็กน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นกลุ่มเกษตรกรชาวสวนทุเรียนจะทราบดีนะครับว่าการที่เราได้ปลูกทุเรียนเริ่มต้นเลี้ยงเด็กอ่อน ทุเรียนต้นโตให้ดอกให้ผลผลิตก็ยังต้องเลี้ยงเด็กอ่อนอีกนะครับเพราะฉะนั้น พืช ที่ขึ้นต้นด้วยตระกูลทุเรียนนะครับ เป็นไม้เนื้อเยื่ออ่อนเป็นไม้ที่มีการเจริญเติบโตได้ดีถ้าเราดูแล ปรับพื้นตั้งแต่โครงสร้างด้านล่างได้ดีนะครับเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำทุกกระบวนการทุกขั้นตอนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ พร้อมปลูก เสร็จเรียบร้อยยังจะต้องมีการวางสแลนนะครับเพื่อพรางแสงอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นทุเรียนนะครับ ก่อนที่จะมีการเริ่มลงมือปลูกแนะนำนะครับให้กลุ่มเกษตรกรชาวสวนได้ใช้ ซูเปอร์คีโตเมียมนะครับอะตอมิกอิลิซิเตอร์และนิวทรีคอปสามตัวนี้ นะฮะผสมน้ำเข้าด้วยกัน นะครับฉีดพ่นทั้งทางดินนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อราระดับที่หนึ่ง ปลูกแล้วฉีดพ่นทั้งใบทรงพุ่มนะครับและโคนต้น ระดับพื้นดินนะครับ ฆ่าเชื้อราและสร้างภูมินะครับคุ้มกันให้กับต้นนี่คือระดับที่สองเพราะฉะนั้น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่เรานำมาฝากให้กับท่านผู้ชมรายการที่ติดตามชมรายการอยู่ในขณะนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะรายการเส้นทางเศรษฐีในช่วงหมอพืชเกษตรเงินล้าน ดำเนินรายการโดยกระผมสายชนเคหธรรมนะครับผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผอ.สี่ภาคภาคอีสานของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนวันนี้ เวลาหมดลงแล้วกระผมและรายการจากลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยร้านเดอะปลาทูคิทเช่นกับเมนูแปลกปลาทูกินได้ยันก้าง
สวัสดีค่ะ ร้านอาหารเดอะปลาทูคิทเช่นนะคะ ร้านของเรานะคะนำเสนอเมนูปลาทูค่ะ และเป็นเมนูปลาทูก้างนิ่มนะคะ คุณลูกค้าสามารถทานได้ทั้งก้างโดยที่ไม่ต้องแกะก้างเลยค่ะ เมนูปลาทูทุกเมนูนะคะ เราจะเสิร์ฟทั้งตัวค่ะ ลูกค้าไม่ต้องมานั่งแกะก้างให้กังวลใจเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทางร้านนะคะก็จะตกแต่งด้วยสไตล์ต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้อีกเช่นกันค่ะ นอกจากเมนูของคาวแล้วนะคะ ก็ยังมีของหวานแล้วก็กาแฟสดพร้อมให้บริการลูกค้าอีกเช่นกันค่ะ หากท่านใดนะคะ ผ่านไปผ่านมาถนนเส้น สามสิบสาม นะคะ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นถนนเส้นเดิมนะคะ สามารถแวะมาที่ร้านได้ค่ะ ถ้าหาไม่เจอนะคะ สามารถทักเข้ามาในแฟนเพจร้านเดอะปลาทูคิทเช่นได้ค่ะ search คำว่าร้านเดอะปลาทูคิทเช่นก็ขึ้นค่ะ หรือไม่ สามารถ search ทาง Google Map ก็ได้ค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ค่ะ เก้า เก้า แปด แปด หก สาม ห้า ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางหรือออเดอร์อาหารล่วงหน้าไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สนับสนุนโดยร้านสุนันท์เจริญการค้าจำหน่าย gift shop แว่นตานาฬิกาสร้อยข้อมือชนิดต่างๆกระเป๋าชนิดต่างๆจำหน่ายทั้งปลีกและส่งหนึ่งเดียวในสุรินทร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น